สวัสดีครับพบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าวนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีประเด็นเรื่องแก๊งพม่านะครับที่มีการรวมตัวกันออกมาป่วนชาวบ้านนะครับซึ่ง ทำให้พี่น้อง ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะได้รับความเดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมนะฮะจะไปรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โก๋วิทย์สะกิดข่าว 1เอาไว้ด้วยนะครับพร้อมทั้งดูโฆษณา ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ และขอฝากทีมเครือข่ายสกิดข่าวทุกช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับสำหรับเครือข่ายทีมงานสกิดข่าวนะครับวันนี้ก็จะมีประเด็นเรื่อง กลุ่มแก๊งพม่านะครับซึ่งเป็นวัยรุ่นนะครับที่ได้เข้ามาทำงาน ที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับพวกแก๊ง ชาวพม่าพวกนี้นะครับมีทั้งหมด 11 คนนะครับก็ได้ มารวมตัวกันซิ่งมอเตอร์ไซค์ในยามค่ำคืนนะครับ ออกมา ปาระเบิดบ้างนะฮะแล้วก็มาทำร้ายชาวบ้านรวมไปถึงขั้นขโมยหมวกกันน็อกนะครับ ซึ่ง ทำให้พี่น้องประชาชนที่บางสะพานนะครับได้รับความเดือดร้อนและความวิตกกังวลนะครับซึ่งทำให้ไม่กล้าที่จะออกไปไหนนะครับในยามค่ำคืนเพราะว่ากลัววัยรุ่นแก๊งพม่าเหล่านี้จะทำร้ายเอานะครับมากลุ่มนี้นะครับนอกจากจะออกมาป่วนชาวบ้านแล้วนะครับก็ยังเหิมเกริมนะครับ ก็ยังออกมา ท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่า เก่งจริงก็ จับตัวเขาให้ได้นะฮะซึ่งเป็นการท้าทายของ กลุ่มแก๊งชาวพม่านะครับ แล้ว พี่ๆตำรวจว่าไงครับนะฮะจะ ดำเนินการ ตรวจสอบหรือจับกลุ่มหรือเปล่านะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ลอง ลงพื้นที่ตรวจนะครับว่ากลุ่มแก๊งชาวพม่าพวกนี้นะครับ พักอาศัยหรือทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมานะครับ พี่เต้อาชีวะรวมไปถึงสิงห์ดำและทีมงานนะครับได้ทราบข่าวนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อไป พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับว่าเหตุการณ์ที่กลุ่มแก๊งพม่าที่ออกมาป่วนชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนนี้นะครับ จะมีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ โดยได้เข้าไปประชุมที่สภ.ธงชัยนะครับ ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ เพื่อหาทางออก นะครับ พอเสร็จจากการประชุมที่สภ.ธงชัยแล้วนะครับ กลุ่มพิเตอาชีวะสิงห์ดำพร้อมทีมงานนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ไปยังบางสะพานนะครับ เพื่อหาข้อมูลของกลุ่มแก๊งพม่าที่ออกอาละวาดพร้อมทั้งนะครับ ถ้าเจอแก๊งพม่าเหล่านี้นะครับ ก็จะได้ประสานแจ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธงชัยนะครับดำเนินการตรวจสอบแหล่ง ของแก๊งพม่านะครับที่เข้ามายังประเทศไทยนะครับ โดยจะต้องตรวจสอบว่ากลุ่ม พม่าเหล่านี้นะครับ เข้ามาอย่างถูกต้องหรือลักลอบหนีเข้ามานะฮะ สำหรับแรงงานต่างชาตินะครับที่เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยโดยเฉพาะแรงงานชาวพม่านะครับที่เข้ามาอย่างถูกต้องก็ดีหรือลักลอบ เข้ามา ทำงานในประเทศไทยก็ดีนะครับ ตอนนี้นะครับก็มี หน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าที่ตำรวจ กรมแรงงานสำนักงานจัดหางานตม.นะครับก็ได้ลงพื้นที่ เนื่องจากกรณี ต่างด้าวชาวเมียนมานะครับได้ ทะลักเข้ามายังประเทศไทยนะครับ โดย ผิดกฎหมายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการกวาดล้างอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการ รวมไปถึงภาคตะวันออก จังหวัดระยอง ชลบุรี และอีกหลายๆจังหวัดนะครับ ตอนนี้ก็ให้ความสำคัญนะครับ เนื่องจาก แรงงานเถื่อนนะฮะที่เข้ามา ได้สร้างความเดือดร้อนนะครับ ได้มาสร้างอิทธิพลรวมกลุ่มรวมแก๊งกันนะครับทำให้คนไทยได้รับความเดือดร้อนนะฮะก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่นะครับ เพื่อ จัดการนะครับ เมื่อพบเห็นแรงงานเถื่อนนะครับ ก็จะได้ จับกุมส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขึ้นแบล็คลิสต์พร้อมทั้งผลักดันกลับประเทศต่อไปนะครับ หรือถ้าพี่น้องคนไทยนะครับพบเห็นแรงงานเถื่อนนะครับ ก็สามารถ โทรแจ้งไปที่สายด่วน 1694 ได้ตลอดเวลานะครับ เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ดำเนินการจับกุมผลักดันต่อไปนะครับ นั่นก็เป็นเรื่อง แก๊งพม่าป่วนชาวบ้านนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกมาคุยกันบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านสำหรับในคลิปนี้ ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ